โอเคนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียหลักเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ผมจะมารีวิวเคสของ iPad Pro สองพันยี่สิบ นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่เพื่อนๆเนี่ยหากันมากนะครับแล้วก็ระยะในการออเดอร์เนี่ยค่อนข้างนานนะครับร้านที่ผมได้มาก็จะเป็นร้านนี้เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกก่อนว่าเคสเนี้ยผมซื้อเองนะครับไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่กำลังดูคลิปนะครับก็อาจจะกดยกเลิกซื้อทันก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆผมนะครับแล้วก็ไม่ชอบมันเหมือนผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะเพื่อนๆนี่ครับยี่ห้อนี้เลยนะครับ ZUGU Case นะครับวันนี้ก็จะมาขอพูดเกี่ยวกับข้อเสียล้วนๆเลยแล้วกันซึ่งเป็นข้อเสียที่น่าเสียดายมากจริงๆนะครับสำหรับเคสตัวนี้นะเพราะว่าเขาดีหลายๆด้านแล้วนะครับแต่ข้อเสียของเขาเป็นข้อเสียหลักของผมเลยก็ว่าได้นะครับ ZUGU Case นะเพื่อนๆเดี๋ยวแกะกล่องกันนะครับแกะกล่องด้านในมาก็เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆมีโฟมนะครับมีกระดาษมีสาหร่ายนะครับแล้วก็มีกระดาษห่อนะเพื่อนๆประมาณนี้นะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เคสไปไหนนะเคสผมใส่ใน iPad เล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนี่ครับก็เป็นเคส iPad ZUGU Case นะครับของ iPad Pro สองพันยี่สิบ ก็ประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็คือด้านหน้านะครับเพื่อนๆเปิดมาก็เป็นจอนะครับตรงนี้ก็เป็นร่องเอาไว้เสียบขาตั้งนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือข้างหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นร่องใส่ปากกานะครับปากกาใส่ได้สองที่นะครับโอเคนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียหลักเลยแล้วกันนะเพื่อนๆจะได้กดยกเลิกซื้อทันนะ ก็ข้อเสียหลักของมันเลยนะครับเคสนี้ระยะการตั้งนะเพื่อนๆในการเขียนไม่โอเคมากๆเลยนะครับนี่คือการเขียนนี่คือระยะตั้งของมันที่ต่ำที่สุดนะเพื่อนๆนะครับล็อกไหมฮะถ้าผมขยับขึ้นมานะครับมันก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆชันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับระยะที่ต่ำที่สุดของมันเนี่ยคือระยะนี้นะครับต่ำกว่านี้ก็คือติดพื้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆที่จะซื้อมาเขียนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวัดความสูงให้ละกันนะครับว่าระยะเนี้ยมันเหมาะกับเพื่อนๆไหมก่อนจะกดซื้อนะครับเพื่อนๆสามารถเอา iPad ไปพิงกับหนังสือหรือว่าอะไรที่มันสูงเท่าระยะนี้เพื่อทดสอบว่ามันเข้ามือตัวเองก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่คือระยะต่ำสุดของมันนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าต่ำสุดของมันคือเขียนติดพื้นใช่ไหมครับการเขียนติดพื้นเนี่ยมันไม่ค่อยสบายนะครับเพราะว่าเราจะต้องก้มก้มลงไปนะครับเขียนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้เคส iPad แบบผมมาก่อนก็คือแบบไตฟอร์ดนะครับเพื่อนๆแบบนี้ไตฟอร์ดหรือแบบสามพับนะครับถ้าใครติดองศานี้นะครับต้องบอกว่าถ้าย้ายมา ZUGU เนี่ยค่อนข้างผิดหวังนะครับ เนี่ยถ้าเป็นองศาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับความชันแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับนี่เท่ากับปากกาหนึ่งอันเลยนะเพื่อนๆอ่ะลองดู ZUGU ก่อนนะครับความสูงเท่าขอบปากกานี่เลยนะครับก็คือสิบเซนนะเพื่อนๆผมวัดให้แล้วแต่ตอนนี้ผมไม่มีบรรทัดนะครับเมื่อกี้ผมวัดให้ละนะครับซึ่งสูงมากนะครับเคสไตฟอร์ดทั่วไปแค่ห้าเซนนะครับตรงเนี้ยห้าเซนเท่านั้นนะครับสิบเซนแล้วมันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตเขียนให้ดูนะเพื่อนๆสิบเซนนี่ไม่โอเคมากนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองสาธิตเขียนให้เพื่อนๆดูนะครับสิบเซนครับข้อมือของเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้ครับข้อมือของเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสมมติเพื่อนๆเขียน แอนครับเพื่อนๆแอนมากนะต่อให้เพื่อนๆวางมือก็แอนนะครับอย่างเงี้ยดูมุมนี้ก็ได้ครับเนี่ยแอนนะครับแล้วก็ชันชันเกินไปนะความรู้สึกผมเหมือนเหมือนผมเขียนบนฝาผนังอะเพื่อนๆมันชันนะครับสิบเซนนะเพื่อนๆลองไปวัดดูนะเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันชันขนาดไหนเพื่อนเอาไม้บรรทัดมาวัดครับสิบเซนแล้วเพื่อนหนังสือกองกองกองแล้ว iPad พาดก็ได้นะครับ iPad พาดไปเลยนะเพื่อนก็จะได้ความชันประมาณของ ZUGU ขั้นต่ำสุดของมันนะครับการบ้านนะเพื่อนๆครับผมเขียนเนี่ยโอ้โหเมื่อยข้อมือมากนะครับยิ่งถ้าเราแบบเรียนเลคเชอร์ใช่ไหมเพื่อนจดตามอาจารย์นะโอ้โหจดจะไม่ทันอยู่แล้วนี่มาแบบแบบมาต้องมาแบบข้อมือเราต้องแบบอย่างนี้เลยอะแทนที่เราจะเขียนแบบอย่างนี้นะครับก็คือถ้าใช้เคสเนี้ยองศาที่เพื่อนๆจะเขียนแล้วก็เขียนได้นานสุดก็น่าจะไม่ใช่องศานี้นะครับก็น่าจะเป็นองศาต่ำสุดของมันนะครับก็คือลาบไปกับโต๊ะเลยนะครับก็จะเป็นองศานี้นะเพื่อนก็ต้องก้มเข้าไปนะครับซึ่งมันจะเขียนเหมือนสมุดเลยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่ถ้าเพื่อนๆรู้กันว่าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ไตฟอร์ดมาแบบนี้นะครับเวลาเขียนนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นคนเขียนนะครับเขียนไตฟอร์ดแล้วเพื่อนๆเขียนแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่พับขึ้นมานะครับเพื่อนๆที่ถนัดองศานี้เพื่อนๆใช้ ZUGU ได้นะครับเพื่อนๆใช้ ZUGU ได้แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดองศานี้นะครับองศาของไตฟอร์ดในการเขียนสูงห้าเซนนะครับอันนี้สิบเซน สิบเซนกับห้าเซนนะครับองศาเนี่ยผมมองว่ามันดีดีที่สุดแล้วนะเพื่อนๆผมก็ไม่รู้จะพูดองศายังไงนะผมไม่มีไม้ครึ่งวงกลมนะเพื่อนๆเออผมก็พูดเป็นความสูงของมันแล้วกันนะห้าเซนเนี่ยกำลังดีนะครับเรานั่งนะครับเราไม่ต้องก้มลงไปนะครับเรานั่งตัวตรงนะครับอิงพนักแล้วเราก็เขียนได้นะครับมันค่อนข้างสบายตาแล้วก็ข้อมือก็ไม่ได้ฝืนอะไรมากนะครับเพื่อนๆเขียนแบบค่อนข้างง่ายนะครับเขียนมุมเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับข้อมือเราไม่ได้เก่งนะเพื่อนๆเนี่ยผมทำให้ดูเนี่ยข้อมือเราไม่ได้เก่งนะครับมันเขียนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็น ZUGU นะครับสิบเซนนะเพื่อนๆโอ้โหผมบอกได้เลยว่ายังไงก็ไม่ชินนะใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหเพื่อนๆมัน เพื่อนๆลองอย่างนี้ดิสมมติข้อมืออย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆแอนอย่างเงี้ยเนี่ยจับปากกาแล้วแอนอย่างเงี้ยสมมติข้อมือเราคนเราตรงๆใช่ไหมเพื่อนต้องแอนอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนอ่ะโอ้โหเพื่อนๆทรมานอ่ะก็คือถ้าซื้อ ZUGU มาเขียนได้ได้องศาเดียวก็คือองศาเนี้ยค่อนข้างเป็นข้อเสียหลักสำหรับคนที่ติดไตฟอร์ดแบบนี้มากนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าผมถึงขั้นที่จะไม่ใช้ตัวนี้แล้วนะครับต่อให้อย่างอื่นมันดีก็จริงนะแต่ถ้าเราซื้อมาจดเลคเชอร์เป็นหลักนะครับต้องบอกเลยว่ามันไม่เหมาะนะครับส่วนข้อดีของ ZUGU เนี่ยก็ร้านที่เขาขายเขาก็ได้พูดไปเยอะมากนะครับอวยไปเยอะมากแล้วนะครับคนนี้น่าจะเป็นข้อคำนึงหลักของเพื่อนๆที่กำลังจะซื้ออยู่นะครับนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะเพื่อนๆก็คือเพื่อนๆลอง iPad ไปพาดนะครับเอาหนังสือมากองกองกองให้ถึงสิบเซนนะแล้วเพื่อนๆก็ลองเขียนดูนะก็จะรู้ว่าข้อมือเนี่ยอาจจะไปก่อนก็ได้นะเพื่อนๆข้อเสียถัดมาครับข้อเสียถัดมานะเพื่อนๆก็จะเป็นการใส่ปากกาครับการใส่ปากกาตัวเนี้ย มันจะใส่ได้แค่ด้านเดียวนะ เพื่อนๆเห็นด้านบนนี้ไหมฮะเพื่อนๆจะต้องวางปากกาเอาหัวไปทางด้านซ้ายตลอดนะครับ ก็คือถ้าสมมติเพื่อนๆเขียนขวาอย่างนี้นะครับ การบ้านเพื่อนๆจะต้องเอาหัวไปด้านนี้ เพื่อนก็ต้องเก็บแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเก็บแบบนี้ไม่ได้นะครับ เก็บได้แต่มันจะหล่นนะเพื่อนๆเพราะมันไม่ลงล็อกนะครับ ซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะไม่ชินนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเขียนซ้ายเนี่ยเพื่อนๆจะต้องกลับอย่างนี้นะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยผมก็รับได้นะ เพราะว่าเออใช้อย่างเงี้ยไปสักพักเราก็ชินนะ เราจะเก็บเราก็เออซ้ายมือไว้ซ้ายมือ สมมติเขียนเขียนเพื่อนๆเขียนมือซ้ายใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เออซ้ายมือซ้ายมือเอาหัวไปทางซ้ายมือนะครับ เพราะว่าอะไรถ้าเอาหัวไปทางซ้ายมือมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเราหัวมาอีกด้านหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่ของมันนะครับ แล้วมันหล่นหล่นง่ายมาก ถ้าเพื่อนๆใส่ผิดนะครับสะกิดนิดเดียวร่วงนะเพื่อนๆร่วงเลยนะครับเนี่ยร่วงแล้วก็โอ้โห สี่พัน กว่าบาทนะเพื่อนๆร่วงแล้วก็น่าจะพังนะครับ ส่วนไอ้ที่เอาใส่ข้างหลังเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work นะเพื่อนๆเอาใส่ข้างหลังเนี่ย แล้วเพื่อนๆคิดดูว่าถ้าเรา iPad วางนะครับ กลายเป็นว่า Apple Pencil เรานะครับ Protect iPad ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งการวางลักษณะที่มันมีอะไรมาหนุนพื้นอย่างเงี้ย มันทำให้เนี่ย iPad มันก็จะเด้งได้ใช่ไหมเพื่อนๆ ถ้ามีอะไรมากดทับหนักๆนะครับ ก็อาจจะทำให้ iPad ของเรางอได้อีกหนึ่งครั้งนะ เหมือนเราแบบเอา iPad ไปวางบนบนแท่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบค้ำไม่ให้มันนาบไปกับเพื่อนๆก็จะต้องวางในแนวนี้ตลอดนะครับ ซึ่งปากกาเนี่ยมันก็จะเหมือนเอาปากกาอยู่ข้างนอก มันก็จะเป็นการที่เอาปากกาไป protect iPad นะ ซึ่งปากกาก็ไม่ได้ถูกๆนะเพื่อนๆ ซึ่งต่างจากแบบ Triforce ที่ผมเคยใช้นะครับ ตัวนี้ปากกาจะอยู่ในเคสเลยนะ ถ้าสมมติเราไม่ใช้นะเพื่อนๆ ปากกาจะก็จะอยู่ในเคสไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยเราก็ปิดอย่างเงี้ย ปากกาก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ iPad เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อย่างเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าแบบผมชอบแบบนี้มากกว่านะเพื่อนๆ แล้วผมก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่า Triforce เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเคสที่ใช้กันมายาวนานมากนะครับ Triforce เนี่ยก็คือตั้งแต่มี iPad เลยตั้งแต่ Gen หนึ่งเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ iPad มัน Gen อะไรแล้วอะ Gen อะไรก็ไม่รู้อะ Gen Gen สิบป่ะเพื่อนๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คือหลายปีมากนะ iPad นี่ก็น่าจะขายเป็นแบบเกือบสิบปีแล้วมั้งนะ ก็อย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ก็ยังคลาสสิกแล้วก็ยังโอเคที่สุดนะสำหรับผมในการจดนะครับ แต่ถ้าฟังก์ชันอื่นๆก็ต้องสู้ ZUGU ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่หลงแม่เหล็กอะไรพวกเนี้ยก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ แบบนี้ก็วางได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะเพื่อนๆนะก็ทำหัวมาให้นะ หัวมาด้านนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเอาหัวมาด้านนี้ก็ได้นะครับ หัวมาด้านนี้ก็ได้นะ เวลาจะงัดก็งัดด้านหลังนะครับอย่างเงี้ย นะอย่างเงี้ย มันก็สะดวกดีเพื่อนๆมันมันดูง่ายๆอ่ะเอออันนี้มันแบบ จะเก็บก็ต้องแบบเฮ้ยขวานะขวาเฮ้ยซ้ายเนี่ยเห็นไหมลืมอะไรเพื่อนๆเฮ้ยหัวด้านด้านซ้ายนะเว้ยเอออย่างเงี้ยแล้วก็โอกาสหล่นก็มีนะครับแต่ก็อาจจะยากหน่อยนะแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเอาใส่กระเป๋าเนี่ยปากกาเป็นรอยชัวร์นะครับ ถ้าไม่อยากให้ปากกาเป็นรอยก็เอามาใส่ในนี้นะเพื่อนๆแต่อย่างเงี้ยก็ต้องเสี่ยงอีกว่าโดนของอะไรทับไหมนะครับปากกาน่าจะอยู่ในเคสน่าจะทำมาให้อยู่ในเคสนะเออนั่นแหละข้อเสียของมันนะผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่นะครับปากกาเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะถ้ามันเสื่อมเนี่ยมันจะไม่ใช่เขียนไม่ติดเส้นมันจะดีดนะครับเส้นมันจะดีดเส้นมันจะเขียนเขียนไปแล้วมันก็เด้งปึ๊กเขียนเขียนไปแล้วก็เด้งปึ๊ดเขียนเขียนไปแล้วก็เด้งปึ๊ดนะหัวมันจะเขียนแล้วก็มันจะแบบเหมือนมันช็อตอะเพื่อนๆมันจะแบบเส้นมันจะแบบ เหมือนไฟฟ้าเส้นมันจะเป็นแบบยึกยักยึกยักยึกยักอะทั้งๆที่เราแบบเขียนปกติคือก็น่าจะประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเคสตัวนี้เท่าไหร่นะครับซึ่งน่าเสียดายนะฟังก์ชันหลักๆที่เราใช้เนี่ยมันดันไม่ไม่เหมาะกับตัวเรานะเคสตัวเนี้ยแต่อย่างอื่นก็โดยรวมก็ก็ดูดีนะครับดูแข็งแรงดีดูแน่นหนาแล้วก็ดูพรีเมียมนะครับเพื่อนๆไม่หลงไม่เหล็กเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้อะไรมากหรอกนะครับไม่ได้แบบว่าเอาไปติดตู้เย็นทำกับข้าวทำขนมเนี่ยผมไม่ได้ใช้แบบนั้นเลยนะแต่ผมซื้อมาเพราะว่ามันมันสวยอะแต่ผมเข้าใจว่าเออถ้าถ้ามันองศามันแบบมันได้เหมือนไตฟอร์ดเนี่ยทำมาอีกสักขั้นหนึ่งได้ไหมอย่างเงี้ยทำมาอีกสักขั้นหนึ่งให้ผมแบบได้เอียงสุดๆอะได้เอียงสักให้ slope มันแบบกำลังดีอะเพื่อนๆแบบเนี่ยเอียงแบบอันนี้มันขั้นสุดมันได้แค่นี้ใช่ไหมครับน่าจะเอียงมาแบบอย่างเงี้ยเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็ยังดีนะแบบสุดทางของมันอะอย่างเงี้ยมันโอ้โหมันก็จะเป็นเคสที่แบบ perfect มากนะ แต่น่าเสียดายนะเพื่อนๆองศามันไม่ได้อะปวดมือมากนะครับก็เลยต้องเขียนแบบลาบๆไปอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะเคสนี้สำหรับเพื่อนคนไหนที่การลักษณะการใช้งานคล้ายๆผมนะครับแล้วก็ยังชอบไตฟอร์ดอยู่นะครับก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าอาจจะไม่เหมาะกับเคสตัวนี้แล้วอาจจะเสียเงินเสียเวลาเหมือนผมก็ได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะยาวมากแล้วกะมาสั้นๆแป๊บเดียวแต่เหมือนมาระบายให้ฟังนะเพื่อนๆโอเคฮะยังไงก็ขอบคุณมากฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ